ต่อไปจะเป็นการต้มยาบำรุงครับ โดยใช้ เม็ดมะละนะครับ ประมาณสัก30 เม็ดนะฮะเม็ดมะละที่ตากแห้งแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้คือผักชีใบเลื่อยนะครับ ทั้งต้นเลยนะครับ เอามาล้างให้สะอาด แล้วก็ต้มกับเมล็ดมะละนะครับ พอเดือดแล้วก็เอาไปกิน แทนน้ำก็ได้ หรือว่าเช้าเย็นก็ได้นะครับ วันนี้จะใช้เยอะหน่อยนะฮะ ก็3ต้นครับนะฮะ ผักชีใบเลื่อย3ต้นครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดลงไปครับ ต้มทั้งรากเลยนะครับ แล้วก็นับเม็ดมะละที่แห้งนะฮะ ประมาณ 30 เม็ดนะครับ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30นะครับ ใช้ 30 เม็ดนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำลิตรหนึ่งนะครับ 1 ลิตรนะครับ นี่ขวดลิตรครับ เนื่องจากวันนี้เราใช้หม้อหุงข้าวในการต้มนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา รอเดือดนิดหนึ่งครับ แล้วเราค่อยมาดูกันต่อครับว่า ยาบำรุงกำลังชนิดนี้นะครับ เดือดแล้วกินจะเป็นอย่างไรครับ ครับหลังจากที่เราต้ม จนได้น้ำเรียบร้อยนะครับ น้ำจะเป็นสีนี้ครับ เป็นสีชาๆอ่อนๆนะฮะ เราก็ นอกจากกินร้อนๆแล้วเนี่ยเราก็มาใส่ตู้เย็นไว้ครับ พอใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยวัน รุ่งขึ้นนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยผ่านมาได้1วันเนี่ยนะครับ เราก็เทน้ำ นี้ใส่สัก ครึ่งแก้วนะครับ ใส่สักครึ่งแก้วนะฮะ พอครึ่งแก้วแล้วเนี่ยเราก็เอาไปผสมกับน้ำร้อนนะครับ ผสมกับน้ำร้อน เพื่อให้เต็มแก้วนะครับ แล้วเราก็สามารถ ดื่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวดื่มดูรสชาตินะครับ รสชาติเหมือนจะออกมันๆนิดๆนะครับ ออกมันๆนิดๆแล้วก็ ดูเหมือนว่า จะมีกลิ่น นะเป็นกลิ่นของผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งนะครับ ก็หอมน่ารับทานดีเหมือนกันนะกินง่ายครับไม่ยากเลยนะครับ ทุกท่านสามารถทำเองได้ ทำง่ายๆครับก็คือใช้เมล็ด มะละแห้งนะครับ ตากแดดก่อนนะครับให้แห้งเสร็จแล้วก็เอามาต้มรวมกับผักชี ฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยนะครับ ในขนาดที่ใกล้เคียงกันนะฮะอย่างผมใช้3กอ นะฮะ3ต้นนะผักชี3ต้นแล้วก็ใช้ เมล็ดมะละแห้งเนี่ย30 เม็ดนะครับมากกว่านั้นน้อยกว่านั้นได้แล้วแต่นะแต่ว่ารสชาตินี่แล้วแต่จะปรุงนะฮะเอาน้ำผึ้งใส่ก็ได้เพื่อให้มันมีรสหวานขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะแต่เพราะว่าผักชีเนี่ยมันจะมีรสเผ็ด นะครับแต่ว่าในนี้ไม่มีรสเพราะเผ็ดกับมันผสมกันเนี่ยมันไม่มีรสนะมันกินง่ายมากครับ เนี่ยมันเหมือนกินน้ำชาเลยนะครับเอาละครับ ยาบำรุงไม่ต้องทำ ยากไม่ต้องหาซื้อในราคาแพงๆทำเองได้ที่บ้านทำง่ายครับเหมือนดังที่แนะนำนะครับ แล้วชอบก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับเป็นวิทยาทานจะได้รู้กันไปเยอะๆเยอะๆนะครับต่อไปเห็นต้นมะละที่อยู่ตามป่ามะละขี้นกเนี่ยเราจะได้ กินทั้งยอดเราจะได้เอาทั้งผลเข้ามาผลแก่ผลสุกนะฮะแล้วก็มาเอาเมล็ดนะฮะผลอ่อนก็เอามาต้มกินเป็นผักนะครับมะละเนี่ยมีสรรพคุณเยอะแยะมากนะครับซึ่งผม อาจารย์เช้าก็ได้ทำคลิปออกไปแล้วแล้วก็ท่านก็ไปติดตามดูได้ทาง อาจารย์เช้า Channel YouTube นะครับ สวัสดีครับ